สวัสดีครับมาแนะนำสินค้านะครับ อ่าตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับ ก็ อ่าเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลนะครับของ STP ครับก็เป็นสินค้าจาก อเมริกานะครับ ก็วิธีใช้นะครับ อ่าเติมในถังน้ำมันดีเซล นะครับ อ่าปริมาณอันนี้ก็สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตรนะครับ ก็ใส่ถังน้ำมันดีเซล ครึ่งถังนะครับครึ่งถังขึ้นไปนะครับอ่าตัวนี้เป็นล้างหัวฉีดแบบเติมเข้ากับ ถังน้ำมันดีเซลนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูวิธีใช้นะครับก็คือ อ่าเติมลงในถังน้ำมันดีเซล ข้อแนะนำนะครับ ก็เติมสำหรับหนึ่งขวดก็สำหรับหนึ่งถังนะครับ อ่าหรือว่าครึ่งถังขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้ อ่าล้างหัวฉีดแล้วทำให้ควันดำลดลง นะครับ แล้วหัวฉีดมันจะสะอาดนะครับ การ น้ำมันไหลมันก็จะเป็น เป็นฝอยเป็นละอองมากขึ้นนะครับ ก็ มันจะมีขวดแบบนี้ที่เป็นดีเซลนะครับ แต่อีกแบบนึงจะเป็นเบนซินก็เลือกให้ถูกนะครับ ถ้าใดสนใจสินค้านะ ผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ช่วงนี้ Lazada จัดโปรอยู่นะครับ ครับก็ ขอบคุณครับ